ระบบ AI สุดแสนอัจฉริยะที่มีรูปภาพเพียงแค่รูปเดียวก็สามารถทำให้คุณได้บทพากย์ดีๆในการใช้ประกอบคลิปวิดีโอง่ายๆแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราขอแนะนำสินค้าสุดพิเศษจากแบรนด์รินที่จะทำให้การดูแลแปรงแต่งหน้าของคุณเป็นเรื่องง่าย
หรือใครนะคะที่มีเพียงแค่ข้อมูลสินค้าก็สามารถสร้างบทพากย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพียงแค่กรอกข้อความนะคะระบุเข้าไปว่าเป็นสินค้าอะไรนะคะแล้วก็สามารถระบุสีระบุไซส์ได้ด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปเลือกนะคะในข้อมูลส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นการเลือกว่าจะให้เป็นบทพากย์แนวไหนนะคะหรือว่ากำหนดเวลาในการพากย์นะคะไม่ว่าจะเป็น15วิ30วินะคะและที่สำคัญมีสไตล์ในการพากย์ด้วยนะคะจะมีให้คุณเลือกทั้งแนวเป็นแบบจัดโปรโมชั่นนะคะหรือว่าจะเป็นติดตลกก็มีให้เลือกนะคะแนวมืออาชีพไปเลยก็สามารถเลือกได้สามารถระบุชื่อแบรนด์ระบุชื่อร้านเข้าไปได้นะคะหรือใครต้องการจะเพิ่มราคาเข้าไปในรายละเอียดตรงนี้ก็สามารถพิมพ์เพิ่มราคาได้ด้วยพร้อมกับมีประโยคปิดการขายให้คุณสามารถระบุเองหรือเลือกใช้งานได้หลากหลายมากมายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์เสริมทรัพย์การเงินจากแบรนด์มหาเฮง ซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังช่วยเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งให้กับคุณได้ราคาเพียง 199 บาท
หากใครสนใจกดสมัครใช้งานในโหมดพรีเมียมได้เลยจ้า